สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเทียบชนสูตรหลักหน่วยบนนะคะเป็นสูตรเก่าเทียบชนกันสองสูตรนะคะ อ่าแล้วก็จะมีสูตรระยะยาวนะคะชนกันอีกสองสูตรแต่ว่าแยกชุดกันนะคะแล้วก็นำมาประกบอ่าชนตัวเด่นกันนะคะว่ามันจะเด่นไปที่ตัวไหนในรอบนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากคำเตือนนะคะวิดีโอก็เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนนำไปใช้ทุกครั้ง มาดูที่สูตรหลักหน่วยบนนะคะสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะรอบนี้แอดใช้สูตรเก่าก่อนนะคะเดี๋ยวสูตรใหม่ค่อยลงให้ในคลิปอื่นนะคะเพราะว่า อ่ารอบนี้เป็นหวยสัญจรนะคะตามต่อสูตรเก่าก่อนแล้วก็สูตรเก่าเนี่ย มันก็ยังเดินอยู่เพียงแต่ว่าเข้าผิดหลักนะคะ สูตรที่หนึ่ง อ่าเป็นสูตรเก่าส่วนสูตรที่สองสูตรเก่าแต่ว่าสูตรที่สองเนี่ยแอดมีปรับปรุงสูตรนะคะสูตรที่สองก็บวกไปอีกสองแต้มนะคะอ่าสูตรที่สองก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้แอดเทียบชนกันให้ดูสามงวดนะคะสามงวดที่ผ่านมา อ่าสองสูตรนี้ อ่างวดที่ออก เก้าเจ็ดเก้านะคะรอบนี้สูตรชนกันที่เลขแปดกับเลขเก้านะคะชนกันสองตัวเองนะคะในรอบนี้ออกเก้าเจ็ดเก้ามาเลขเก้า อ่างวดต่อมานะคะก็ชนกันสองตัวเหมือนกันชนกันที่เลขสองกับเลขสาม งวดนี้ออกศูนย์หกสามนะคะก็มาที่เลขสาม ส่วนงวดล่าสุดนะคะงวดล่าสุด งวดล่าสุดสูตรที่หนึ่งเนี่ยเข้าตรงนะคะเข้าตรงที่เลขห้า อ่าออกสามเก้าห้า ส่วนสูตรที่สองเนี่ยรู้สึกจะหลุดไป หลุดหลักนี้นะคะสูตรที่สองอันนี้แอดปรับปรุงเข้ามานะคะเพิ่มแต้มไปสองแต้ม อ่าก็เลยชนกันได้เป็นทั้งหมดสามตัว ในงวดล่าสุดแอดชนกันได้สองตัวนะคะก็คือเลขเก้ากับเลขสาม อ่างวดล่าสุดชนเก้ากับสามหลุดหลักนี้ไปนะคะหลุดเลขห้า อ่าได้เก้ากับสามแต่ว่าเก้าเนี่ยมาอยู่ที่หลักสิบนะคะส่วนเลขห้า อ่ามา มาเป็นหลักหน่วยนะคะในงวดล่าสุดออกสามเก้าห้า อ่าสำหรับงวดนี้ก็มาดูกันนะคะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง อ่าสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรนี้นะคะเดินมาแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบแปดนะคะยังไม่หลุดนะคะสูตรนี้ ตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสอง อ่าตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสอง ห้าตัวมาหนึ่งตัวนะคะเราก็ไล่มาเลยจนถึงงวดที่สิบห้า ออกเก้าเจ็ดเก้านะคะ ส่วนงวดที่สิบหกออกศูนย์หกสามมาเลขสาม งวดที่สิบเจ็ดออกสามเก้าห้ามาเลขห้า ส่วนงวดนี้นะคะได้ตัวเดิมนะคะในงวดนี้ เอาเก้าบวกเก้าบวกเก้าอีกสองครั้งบวกสี่ สองครั้งบวกหกบวกสาม บวกห้าบวกแปดเสร็จแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ ผลรวมได้หกสิบแปดได้เป็นเลขแปดยกมานะคะเสร็จแล้วบวกไปหนึ่ง เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง แปดเก้าสามสี่ห้า อ่าเป็นเลขตัวเก่างวดที่แล้วเลยนะคะสูตรที่หนึ่งทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะเดินมาแล้วทั้งหมดยี่สิบเอ็ดงวด อ่าก็มาพลาดงวดล่าสุดนะคะจะเป็นสูตรนี้ อ่าเป็นสูตรนี้นะคะ งวดล่าสุดสูตร อ่าได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามปกติเนี่ยแอดจะบวกไป หนึ่งแต้มนะคะหลักสุดท้ายบวกหนึ่งแต้ม อ่าแต่ว่าหลักสุดท้ายเนี่ย สูตรมันเข้าอยู่งวดแรกกับงวดที่สามนะคะหลักสุดท้าย พอหลังจากนั้นเนี่ยหลักสุดท้ายเนี่ยไม่เดินนะคะไม่เดินมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะหลักสุดท้ายไม่เดินมาทั้งหมดสิบเจ็ดงวดเพราะฉะนั้น งวดล่าสุดก็มีโอกาสหลุดอ่าหลุดได้นะคะก็หลุดหลุดไปถึงสองแต้มด้วยกันนะคะ อ่าหลุดไปถึงสองแต้มเพราะฉะนั้นแอดก็เลย ปรับปรุงเข้านะคะปรับปรุงเข้ามาในหลัก สุดท้ายนะคะหลักที่หก อ่าเท่ากับสูตรนี้จะกลายเป็นบวกสองแต้มนะคะ งวดล่าสุดชนเก้ากับสามแต่ว่าเก้าเนี่ยมาที่หลักสิบ บวกไปอีกสองแต้มอ่าให้ชนเลขห้า เข้าตรงหลักที่หลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้น อ่ารอบนี้แอดยังไม่ทิ้งนะคะสูตรนี้ก็ตามต่อเลยนะคะ อ่างวดนี้เอา เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะคะในรอบนี้ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าจะได้เลขห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกไปอีก สองแต้มนะคะเป็นหนึ่ง อ่าอันนี้สูตรที่สองนะคะ นำสูตรนี้มาเทียบชนกันกับสูตรที่หนึ่งเมื่อกี้ อ่าได้ห้าหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ทีนี้มาดูตัวชนนะคะว่ามันจะชนได้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะในรอบนี้ ตัวที่หนึ่งนะคะชนกันที่ เลขแปด ชนแปดนะคะ ตัวที่สองชนกันที่เลขเก้า ตัวที่สามชนที่เลขห้า อ่า แปดเก้าห้านะคะในรอบนี้ปักหลักหน่วยบนนะคะมีเลขแปดเลขเก้าและเลขห้า อ่ามีแปดมีเก้าและมีห้านะคะ ทีนี้มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นสูตร หน่วยบนระยะยาว อ่ะแอดลงในคลิปเดียวกันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา หน่วยบนระยะยาวนะคะ อ่างวดที่แล้วชุดนี้เนี่ย ได้เป็นเก้าหนึ่งสามหกนะคะเก้าหนึ่งสามหก มาผิดหลักนะคะเข้าเลขเก้าหลักสิบ อ่าเข้าเก้าหลักสิบนะคะเก้ากับสามไม่มาหลักหน่วยเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขสามแต่ถ้ากลับมาดูนะคะหน่วยบนชุดนี้เนี่ยมัน เดินที่ หลักสิบด้วยนะคะชุดนี้อ่าชุดนี้รอบนี้ไม่แน่ว่าจะเข้าสิบหรือหน่วยแต่ก็ เดี๋ยวลองเทียบชนเด่นกันดูก่อนนะคะ งวดที่ออกศูนย์เก้าเจ็ด อ่ามาเก้าหลักสิบ อันนี้เจ็ดห้าเจ็ดมาห้าหลักสิบ ห้าสี่สี่มาสี่หลักสิบสี่หลักหน่วย งวดนี้ได้สี่ห้าเจ็ดมาเจ็ดหลัก สิบ อ่าส่วนงวดนี้ศูนย์หกสามมาหกหลักสิบ งวดล่าสุดได้เก้าหนึ่งสามหกมาเก้าหลักสิบอ่าเข้าหลักสิบอีก หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกงวดเนี่ยที่ผ่านมาชุดนี้เข้าหลักสิบเดี๋ยวมาดูรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาชนที่ อ่าหลักหน่วยก่อนนะคะเราเราค่อยเทียบที่หลักสิบอีกทีนึงนะคะ อ่ะมาดูกัน สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรนี้นะคะ อ่า สูตรนี้ เดิมที่ จะเป็นหลักหน่วยนะคะ เดินยาวมาทั้งหมด สี่สิบสอง งวดนะคะ ปักหลักหน่วย อันนี้ยังไม่หลุด แล้วก็ เริ่มมาหลุดงวดที่ สี่สิบสาม นะคะ เริ่มมาหลุดงวดนี้ อ่า งวดนี้เข้า หก หลัก สิบ นะคะ งวดล่าสุดเข้า เก้า หลักสิบ ผิดอยู่สองงวดนะคะ เข้าผิดหลัก แต่ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ย ถ้าชนกับสูตรที่สองมัน มันเข้าหลักสิบมาบ่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองชนดูก่อนเนาะ รอบนี้ งวดนี้เอาหนึ่งบวกสี่ อ่า หนึ่งบวกกันสี่ครั้ง บวกสาม บวกห้า บวกสี่ สองครั้งนะคะ สาม หนึ่งครั้ง ห้า หนึ่งครั้ง บวกเจ็ด สองครั้ง อ่ะ เอาใหม่นะคะ หนึ่ง บวกกันสี่ครั้งเป็นสี่ บวกสาม บวกห้า บวกสี่ สองครั้ง บวกสาม บวกห้า อ่า เสร็จแล้วบวกเจ็ด แล้วก็บวกเจ็ด เออ ผลรวมทำไมได้สี่สิบสอง เดี๋ยวแอดรวมผิดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดเขียนเอาไว้ผิด อ่า หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ บวกสาม บวกห้า บวกสี่ สองครั้ง บวกสาม บวกห้า แล้วก็บวกเจ็ด บวกเจ็ด ผลรวมได้สี่สิบสองนะคะ สี่สิบสอง อ่า สงสัยแอดลงเอาไว้ผิดพลาด อ่า ขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ได้สี่สิบสอง อ่า ได้สี่สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวเอาสูตรที่สองก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอให้ อ่ะ แห้งแล้ว แห้งแล้ว แห้งแล้วก็ต่อเลย เอา อ่ะ หมึกแห้งแล้วก็ต่อเลยนะคะ ได้สี่สิบสอง อ่ะ แอดกลัวมันเขียนไม่ ไม่ติด ได้เลขสอง สองบวกไปหนึ่งเป็นสาม บวกสองเป็นห้า อ่า สอง สาม ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า นะคะ อ่ะ ทวนอีกทีหนึ่ง สี่ สาม ห้า แปด สาม ห้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่อ่ะสี่สิบสองนะคะจะได้เป็นเลขสองยกมานะคะสอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า อ่ะรอบแรกแอดบวกไว้ผิดนะคะ อ่ะกลับมาที่หน้านี้เลยนะคะ เท่ากับสูตรที่หนึ่งได้สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า อ่าสูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง อ่าปกติจะเข้าหลักหน่วยนะคะยาวมาจนถึงงวดที่สามสิบหกนะคะปักหลักหน่วยตรงนะคะ พอมางวดที่สามสิบเจ็ดอ่าเริ่มเริ่มผิดหลัก เริ่มผิดหลักเข้าที่หลักสิบอันนี้ก็เข้าหลักสิบ งวดล่าสุดก็เข้าหลักสิบนะคะผิดมาถึงหนึ่ง สอง สามงวด อ่าทีนี้ลองมาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกสามบวกสาม บวกห้า สามครั้งแปดบวกสองครั้งสาม อ่าสามคูณเจ็ดยี่สิบเอ็ดอ่าอันนี้บวกไว้ถูกนะคะ ผลรวมได้แปดสิบสองนะคะในรอบนี้ได้เป็นเลขสองยกมา สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ ตัวเลขคล้ายกันนะคะคล้ายๆกันกับสูตรที่หนึ่ง อ่าคล้ายกันเลยนะคะในรอบนี้น่าจะ ได้หลักหน่วยหลายตัวนะคะชุดนี้ สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า อ่าเทียบชนกันระหว่างสองสูตรนี้นะคะ อ่าตัวเลขที่ชนกันนะคะตัวที่หนึ่ง ชนกันที่เลขสอง ตัวที่สองชนที่เลขห้า ตัวที่สามชนที่เลขแปด ตัวที่สี่ชนที่เลขเก้ารอบนี้ได้สี่ตัวนะคะงวดล่าสุดก็ได้สี่ตัว งวดนี้สอง ห้า แปด เก้า อ่าถ้าแอดนำ สองสูตรนี้นะคะมาเทียบชนกันในรอบนี้ อ่าตัวเลขจะชนกันอยู่นะคะในรอบนี้ ชุดนี้ได้แปด เก้า ห้า ชุดนี้ได้สอง ห้า แปด เก้านะคะ รอบนี้สูตรจะชนกันที่เลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะคะปักหลักหน่วยอันนี้แปด เก้า ห้า อ่าชนกันสามตัวนะคะ มีเลขสองที่มันไม่ชนนะคะ ชนอยู่สามตัว อ่ะประมาณนี้นะคะหลักหน่วยบนนะคะแปด เก้า ห้าแล้วก็เดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะถึงจะไปดูที่ อ่าสูตรดับ ร้อยสิบหน่วยบนนะคะอ่ะมาอ้างอิงกับชุดนี้แล้วก็ อ่าค่อยสรุปหลักหน่วยหลักสิบอีกทีหนึ่งนะคะพร้อมกับสรุปชุดสองตัวบนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ ลงแนวทางให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ